หลังจากที่ประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการ ยกใส่โครงนะครับ อันนี้ผมจะขึ้นแม่แรงไว้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีแม่แรงตะเข้ผมก็เป็นแม่แรงรถเก๋งถูกๆก็ได้ครับ อันนี้คือผมซื้อมาใช้นานแล้ว เอาแม่แรงยกขึ้นสูงๆแล้วก็ มาดูตรงนี้นะ ผมก็จะใช้เชือกนะครับ ผมจะใช้เชือกอะรัดระหว่างขาตั้งกับตัวเครื่องไว้นะ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่รัดไว้เวลาเรา <coughs> หมุนล้อไปข้างหน้า ขาตั้งจะพับลงล้มอันตรายนะครับ แบบนี้ถ้าเราผมดูนะ <coughs> ดูนะครับ ผมจะหมุนล้อรถไปข้างหน้านะ ผมจะค่อยๆหมุนไปแล้วก็หาผ้ารองขาตั้งด้วย เห็นไหมเวลาเรา หมุนไปอย่างเงี้ย เห็นไหมขยับไปข้างหน้าขาตั้งจะไม่ล้มนะครับ ถ้าเราไม่ได้ล็อกไว้ขาตั้งก็จะพับเครื่องก็จะ ข้างหน้านี่ก็จะทิ่มตก น้ำหนักเยอะนะครับ ลงพื้นก็อย่าอันตรายครับ ถ้าตกใส่เราก็บาดเจ็บได้นะ แม่แรงก็ถ้าเราเปิดแม่แรงปล่อยลงทีเดียวมันก็จะลงไวนะครับ ต้องค่อยๆปล่อยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ขยับไปเรื่อยๆเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยทำคนเดียวถ้าว่าสองคนมันง่ายนะครับคนเดียวก็ช้าๆนะครับแต่ต้องมีเครื่องมือวิเศษ ใช้มือลงแม่แรงก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามัน มีความอันตรายนะครับ มันมีความเสี่ยงครับ วิธีเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับเนี่ย ระวังเชือกนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ขยับมานะครับเนี่ยดู ล้อนะครับล้อก็จะติดล้อไม่แรงแล้วขาตั้งอ่ะถ้าขยับอีกนิดก็ไม่ได้แล้ว ก็ต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันใกล้จะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขาตั้งติดแล้วนะครับ ก็เอาแม่แรงลงนิดนึง ตอนนี้ได้แล้วผมมาไขควงแทงได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องหาเหล็กนำศูนย์มาแย่ไว้ก่อนนะครับ ได้แล้ว <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปนำศูนย์ฝั่งนู้นต่อนะครับ หาเหล็กนำศูนย์ไปก่อนนะครับนำตัวนี้เชื่อมถึงกันแล้ว ต่อเข้าไปลึกๆเลยนะฮะหาเหล็กอะไรก็ได้ เนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็ไปใส่ฝั่งนู้นมาเลยนะครับ ก็ใครทำคนเดียวก็ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วมีความอดทนนะ บอกเลยงานยากเหมือนกัน ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แกะเชือกได้แล้วครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่หล่นแล้ว ตอนนี้คือมันติดถึงกันแล้วนะ เรานำศูนย์เหล็กเส้นอะเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยใส่สลัก ตอนนี้ผมขอแกะเชือกก่อนนะ ก็ถ้าใครไม่มัดเชือกก็ขาตั้งก็จะล้มนะครับ เวลาดันไปข้างหน้า ก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่คืนไปได้เลย โยกซ้ายโยกขวา นอนแล้วก็ส่องรูได้เองนะ นอนแล้วก็ส่องไปด้วยว่ารูมันอยู่ตรงไหน ตัวนี้รูมันอยู่ข้างบนหน่อยนะ ผมต้องงัดใหม่ก่อนเนี่ย ต้องขยับรถนะครับ ขยับโครงรถเอานะครับ ยังไงมันก็ไม่ตกแล้วครับ ก็ <coughs> ดูไม่แรงด้วยนะ อย่าให้หล่น โอเคนะครับ หาค้อนตอกได้เลย ฝั่งนู้นก็จะตกแล้วนะครับ ที่เราเอาเหล็กสอดไว้อะ ได้แล้วนะครับ ก็ขยับขยับขยับตอกเอาเลยนะครับ ค่อยๆ ระวังเกลียวจะเสียนะ ขยับดูนะ ค่อยๆตอกนะ ถ้ามันตอกไม่ได้ก็ต้องไปดูรูฝั่งนู้นนะ โผล่มาพอดีเลย โอ้โห กว่าจะได้เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาแมลงลงได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยจบ จากนั้นก็กดท้ายรถลงมานะครับ เอาน็อตมายึดกับหูโช้คตรงนี้นะครับ เอามือกดท้ายที่กันตกเนี่ย ผมจะใส่กันตกไว้ด้วยนะ เวลาถอดชุดสีออกเพื่อเอาไว้จับยกง่ายครับเนี่ย จากนั้นก็ร้อยน็อตปลายขันเป็นอันจบนะครับ ไอ้แจ็คอะไรให้หมดเลยนะครับเนี่ย หม้อกรอง สายท่อ กรองอากาศหม้อกรอง สายท่อระบายนี่เข้าหม้อกรองนะครับ ผมไม่ใส่ แจ็คเจอก็เสียบไว้ที่เดิมนะ ยังไม่ต้องเปิดกุญแจนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือใส่ที่เดิม สายกาว สายใหญ่อะผมถอดออกไปตอนแรกอะใส่คืนที่เดิมด้วย แล้วก็แจ็คอะมันจะอยู่ข้างในเนี่ย ปลั๊กใครปลั๊กมัน อันนี้คือปลั๊กไดสตาร์ทใหญ่ๆหน่อยเนี่ย ประมาณนี้ ที่เหลือก็หัวฉีดที่ผมห่อถุงไว้ หัวฉีดที่ผมห่อถุงไว้ก็ใส่ที่เดิมไปแล้วเสียบปลั๊กแล้วก็สายคันเร่ง สายคันเร่งก็วิ่งมาอย่างนี้เนี่ยเหล็กนี่นะคล้องนี่ แล้วก็คล้องนี่แล้วก็อ้อมข้างหลังมาใส่สายคันเร่งได้เลยครับ แล้วก็สายเบรกด้วยแค่นั้นจบนะครับ เนี่ยใส่สายบงสายเบรกอะไรด้วยนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ว่าจะมาลองติดเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาละครับไปเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ